ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตนะฮะ อุปกรณ์เกี่ยวกับกันสาดแขนยื่นนะครับ นะฮะเป็นแบบคล้ายๆว่ายาวแล้วก็สมมติว่าไปต่อให้ลูกค้าต่อเองนะฮะต่อหน้างานได้นะฮะเรามาแนะนำอุปกรณ์แขนยื่นเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยอุปกรณ์แขนยื่นเนี่ยฮะมันก็คืออันดับที่หนึ่งก็คือจะเป็นท่อ ท่อมีเนียมนะครับผมนะเป็นท่อมีเนียมสองก็คือจะเป็นไอ้ตัวนี้เขาเรียกตัวเดือยเดือยเหลี่ยมสำหรับใส่ตัวหมุนนะแต่ถ้าใส่มอเตอร์ก็เป็นชุดมอเตอร์นะแล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สองต่อไปก็คือเป็นพวกเหล็กกล่องนะฮะนี่ความยาวนี่สิบแปดเมตรสี่สิบนะครับสิบแปดเมตรสี่สิบนะฮะแล้วอุปกรณ์ต่อไปก็คือเป็นล็อกกับตัวนี้แขนยื่น ล็อกล็อกตัวตัวนี้ตัวแขนนะฮะตัวแขนเนี่ยก็คือหมายถึง ใส่ใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไปตรงนี้ไอ้ตัวนี้คือล็อกกับฝาผนัง นะครับก็จะมีไอ้นี่คือชุดของเขานะฮะแล้วตัวนี้ก็จะเป็น จะเป็นตัวนี้ล็อกล็อกกับตัวนี้เข้ามานะฮะ ล็อกตัวปลายแขนเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะจับ จับตัวชายด้านหน้า นะตัวจับชายด้านหน้าเพื่อให้มันมีเลื่อนได้นะครับนะแล้วก็นี่เขาเรียกว่าท่อชายหน้าชายด้านหน้านะฮะฝาปิดให้ดูความสวยงาม นะครับไอ้นี่ก็คือฝาปิดครอบให้ดูความสวยงาม นะให้ดูความสวยงามถ้าเป็นแขนยาวนะฮะถ้าเป็นแขนยาวเนี่ย ก็จะมีเขาเรียกตัวฮะตัวประคอง นะครับตัวประคองขึ้นมาแล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะจะเป็นล็อกเกี่ยวล็อกเกี่ยวนะ ตอนนี้จุดใครจุดสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ นะท่อนี่ฮะถ้ามันยาวมากเกินไปเนี่ย นะแล้วก็เสร็จปุ๊บเราจะติดตั้งหน้างานลำบาก เนี่ยเราก็ใช้เป็นท่อต่อ เนี่ยเราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้า นะมาถึงปุ๊บคุณคุณก็สวมเสียบเสียบได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเราทำปุ๊บก็สวมเสียบได้เลย นะนี่ก็คือสวมเสียบได้หมดคือสามจุด นี่คุณก็สวมเสียบได้เลยทั้งหมดเนี่ยมันยาวสิบแปดเมตรสี่สิบ นะยาวสิบแปดเมตรสี่สิบนะฮะ แขนนี่เราก็จะเป็นเราก็ตัดเป็นสี่ช่วง สี่ชุดนะชุดหนึ่งสี่เมตรหกสิบนะฮะแล้วก็เราก็จับแขนสองอัน นะแขนเมตรสิบไอ้นี่คือแขนเมตรห้าสิบนะฮะ แต่ว่าเราจะใส่ผ้าเมตรสิบหรือเมตรยี่สิบก็ได้นะครับผมส่วนตัวชายผ้ามันก็จะเป็นล็อกกับตัวชายผ้าตัวนี้ นะตัวชายผ้า นะเราก็จะมาให้ดูของจริงนะครับ นี่คือของจริง นะครับ นี่อย่างที่ล็อกล็อกตัวชายด้านหน้า เนี่ยที่ผมจะบอกให้ฟังว่า นี่คือตัวนี้ นะให้ใส่คู่กับตัวนี้ นะครับผมเนี่ยใส่คู่กับตัวนี้นะฮะ เนี่ยใส่คู่กับตัวนี้นะครับเนี่ยฮะใส่กันเหล็กไปตรงนี้เลยนะครับผ้านี่ก็จะคือใส่ใส่อีกชุดหนึ่ง นะคือมันจะเป็นชายเนี่ยมันจะมีสองสัดส่วน ชายมีสองส่วนนะฮะ ส่วนข้างหนึ่งคือไว้ล็อกเรื่องสำคัญที่สุดคืออย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิดตรงนี้อันตรายนะฮะ ดีดเข้าหน้าเลยนะครับนี่นี่นี่พูดให้ฟังก่อนรอให้คุณประกอบเสร็จเรียบร้อยเช่นหัวยึดนะฮะ หัวยึดก็คือตัวนี้ เนี่ย ยึดตัวนี้ นะฮะล็อกตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือตัวล็อกเข้าไป นะแล้วก็เสร็จก็จะเป็นวิ่งอย่างนี้ตัวนี้คือตัวสปริงคือทั้งหมด เราก็จะต่อเป็นชุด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  นะมาหัวท้ายปิดก็เดี๋ยวส่วนผ้าต่างๆเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับลูกค้าสามารถไปติดตั้งเองได้นะครับผมนะเพราะถ้าเกิดความยาว ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรก็เหมือนกันอย่างอย่างตรงนี้ของเราคือกันสาดนี่ยาวนี่ยาว สิบสอง เมตร แล้วมันก็ต่อต่อใช้ลักษณะเดียวกัน
ก็วันนี้เราจะมาครับ
นะครับให้ดูเรื่องของการประกบผ้านะครับการประกบผ้ากับไอตัวแขนยื่นนะฮะปกติเนี่ยของเราจะเป็นเป็นแยกชิ้นนะฮะตัวชายผ้าก็คือตัวชายผ้าตรงร่องนี้ส่วนตัวชายที่จะยึดติดกับไอตัว ตัวกันสาดก็อีกยึดมาแต่เรื่องจากลูกค้าเขาต้องการปิดตัวท่อตัวนี้เราก็ต้องเย็บเย็บปิดตรงนี้ออกมานะฮะส่วนตัวบนด้านบนเนี่ย จะมีเหล็กสอด ใช่ไหมจะเป็นรูเหล็กสอดต้องต้องเริ่มจากหัวแล้วก็สอดผ้าเข้าไปตรงนี้เนี่ยตัวนี้เราจะมีร่องเนี่ยร่องไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
แต่ที่
จนถึงเต็มนะฮะนี่คือสกีระหว่างกลาง ใช่ไหมอย่างนี้สิบแปดเมตรสี่สิบนะฮะตรงนี้จะเริ่มที่หกเมตร อ่า หกเมตรนี่ยาวนะครับแล้วก็หลังก็หกเมตรยี่สิบก็คงไม่ยากนะครับผมวันนี้ผมก็ดร.อนันต์สิทธิ์ กิตติฤดีกุลนะครับฝากให้ดูได้ชมนะฮะ เป็นประโยชน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ